สำนักอินโนเดป ที่ฝรั่งเศส อินโนเดป เขาใช้หลักศาสนามา พ่อนิพจน์เทียนวิหารเป็นคน พาพ่อฟิลิปมา พ่อฟิลิปบอกว่าการ เบ้าหลอมของมนุษย์เนี่ย เป็นเบ้าหลอมเชิงสถาบัน เบ้าหลอมศาสนาเป็นเบ้าหลอมเชิงการฝึกฝนตัวเอง ไม่ว่าโรงเรียนไม่ว่าอะไรทั้งหลายไม่ว่าสถานที่ราชการหน่วยงานทั้งปวง เป็นเบ้าหลอมเชิงสถาบัน ซึ่งคนเหล่านี้จะไม่บรรลุถึงจุดสูงสุด ศาสดาทั้งหลายทั้งมูฮัมหมัดทั้งเยซูทั้งพุทธเจ้านี่ ล้วนแล้วแต่ฝึกฝนตัวเอง เป็นหลัก จึงบรรลุ คือการเอาชนะตัวเองให้ได้ หลักคิดนี้เขาใช้คำว่า แบบใคร่ครวญตัวเองนะมันมีศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่กูจำไม่ได้การใคร่ครวญตัวเองอย่างลึกซึ้ง ศัพท์ศาสนาเขาเรียก retreat retreat ก็คือ ถ้าบ้านเราก็คือฝึกสตินั่นเองอะ แบบเข้าพรรษา3 เดือนอะแบบนั้น การปฏิวัติทั้งปวง มันจะสร้างสถาบันได้สร้างองค์กรได้ แต่มันจะก้าวไม่พ้นความแตกสลาย เพราะรีทรีตไม่พอ นะ บุคคลสำคัญทั้งหลายไม่ว่ามหาตมะคานธีไม่ว่าใครก็ตามกล่าวไว้เสมอว่า เราต้องฝึกฝนตัวเองข้ามให้พ้นความเห็นแก่ตัว ปัจจุบันนี้เราใช้ศัพท์ว่าจิตสาธารณะฝึกจิตสาธารณะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมาก ฝึกเป็นผู้นำง่ายง่าย ฝึกเป็นผู้นำง่าย ฝึกให้มีความรู้ก็ง่ายแต่ฝึกให้มีจิตสาธารณะนี่ คือลดละ ศัพท์ของจีนใช้คำว่าสูงสุดไม่สำคัญ สำคัญที่สุดคือสู่สามัญ